สวัสดีค่ะ หมอโอนะคะ แพทย์หญิงชรัญญพัฒน์สุวรรณเรือง เป็นแพทย์ประจำ Wplus Clinic ค่ะ เคสที่เราตอกฐานเนี่ยกับเคส hump นี่ต้องแยกกันก่อน คือเคสที่ตอกฐานเนี่ยเราใช้กรณีที่จมูกคนนั้นน่ะกว้างและสูง เวลาที่เราวางซิลิโคนแล้วมันไม่ match ยังมีส่วนกระดูกบางส่วนที่อยู่ด้านข้างที่เราคลำได้ และบางทีเราใช้แกนเล็กปั๊บมันไม่กลืนกันไง มันกลายเป็นสอง step หรือบางทีมันมีโอกาสเอียง เพราะว่าแกนซิลิโคนมันไม่มันไม่ครอบอะเราถึงต้องบีบฐานเข้ามา เราถึงจะมีนวัตกรรมตอกฐานบีบฐานเพื่อให้มัน match กับความกว้างของซิลิโคนที่เราเหลาเข้าไปเนาะ ส่วนเรื่อง hump เนี่ย hump ก็คือส่วนต่อของกระดูกแข็งกับกระดูกอ่อน ซึ่งที่อยู่ตรงกลางพอดีจะเห็นว่าเหมือนหลังเต่า เราจะต้องตะไบทุกเคสอยู่แล้ว เพื่อความเรียบที่เราจะวางฐานได้ล็อกได้ดี ซิลิโคนจะได้แบบไม่ขยับมาก แล้วก็ไม่เป็นหลังเต่าสำหรับคนที่ต้องการทรงที่ตรงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคนมีทั้งฐานกว้าง แล้วก็มี hump สูงเคสเนี้ยต่อให้เราตะไบ hump ลงก็ตาม แต่จมูกจะดูกว้างอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันคนละโจทย์กัน เราตอกฐานเพื่อให้ฐานแคบในคนที่ต้องการแกนเรียวอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเป็นลายๆไป